เป็นวิลล่าเดียวนะครับที่6 bedroom 6 ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับของ Soneva kiri
เพียงไม่กี่ก้าวเราก็อยู่กับชายหาดแล้วนะคะ
อุ้ยดูดิดูสิโอ้โหเห็นวิวเกาะหมดเลยอะ
โรสโกครับตรงนี้นะฮะ
เราขอแบบพิเศษให้กับโรสโกเท่านั้นนะครับ
มาถึงแล้ว Soneva kiri นะคะเกาะกูด flight time 1ชั่วโมง 10 ค่ะ ต้องบอกว่าเป็น flight time ที่ประทับใจมากๆ อากาศดีอากาศใส ตอนขึ้นเครื่องมานี่เลย กัปตันนะก็บอกว่า อากาศจะเป็นยังไง เราเดินทางที่ความสูงเท่าไหร่ 9,000 feet ต่างๆ นานาเหล่านี้นะคะ คือดีมากแล้วก็อุ่นใจมากๆเลย ที่นั่งสะดวกสบายมาก เราไปดูที่นั่งกันดีกว่า เครื่องบินลำนี้นั่งได้ 8 คนด้วยกันนะคะ แล้ว flight ของเราเนี่ยก็สะดวกมากๆ กัปตันให้ความปลอดภัยอย่างแบบสูงสุดเลย มองเห็นวิวตลอดทาง ที่สำคัญมีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะทุกคน เวลาทั้งหมดที่เราบินคือ 1 ชั่วโมง 10 นาทีค่ะ เป็นเวลาที่กำลังดีเลยสำหรับการบินมานะ ถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจนะคะ คุยกับเพื่อนนะคะ มีน้ำตาแตกกันไป1ดอกด้วย
จากท่าเรือไม้ซีไปที่ Soneva kiri นะครับโดยใช้เวลาประมาณ5 ถึง 10 นาทีนะครับ อยู่ที่ว่าคลื่นจะแรงหรือไม่แรงนะครับผม แล้วก็ท่าเรือหลักของเราจะเรียกว่าท่าเรือเจสตี้นะครับผม
สวยมาก เขาบอกว่าวันนี้คลื่นแรงนิดนึง แปลว่าเราจะถึงไวขึ้นกระดึงกระดึงถึงแล้วนะคะ มีทีมงานโรสโกมารับด้วย น่ารักมากๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวข้างในกันค่ะ
สวัสดีค่ะนิเวียนะคะ ตอนนี้ที่เราอยู่กันตอนนี้ก็คือวิลล่าที่ 18 นะคะ วิลล่าที่ 18 นี้จะมีความพิเศษก็คืออยู่หน้าหาดส่วนตัวเลยนะคะ เราสามารถเดินลงไปที่หาดส่วนตัวได้เลย แล้วก็วิลล่านี้ก็จะมีด้วยกันอยู่ 5 ห้องนอนนะคะ ซึ่งเป็น 4 ห้องนอนใหญ่แล้วก็ 1 ห้องนอนเด็กนะคะ ว้าว ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูโปร่งแล้วก็ดีไซน์เขาแบบเก๋มากๆเลย เป็นห้องสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าใครที่พาครอบครัวใหญ่มาหรือเพื่อนร่วมงานที่แบบเป็นกลุ่มสามารถมารวมกันอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ และวิลล่านี้นะคะมีความพิเศษก็คืออยู่ติดหน้าหาดเหมือนมีชายหาดส่วนตัวเลยนะคะ เราไปดูวิวกันเลยคือแบบวิวร้อยล้านมากๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มากับโรสโกนะคะ คงไม่ได้แบบวิลล่าหรือห้องพักที่ดีขนาดนี้นะคะ แล้วแบบเป็นทริปโรสโกที่เป็นพรีเมียมมากๆเลยทุกทริปของโรสโกก็คือจะมีความพิเศษแบบนี้ตลอดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มากันนะคะ ไปดูวิวร้อยล้านกันเลย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เดินจากวิลล่ามาที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพียงไม่กี่ก้าวเราก็อยู่กับชายหาดแล้วนะคะ จะเห็นว่าวิลล่าของเราอยู่ติดกับชายหาดเลยนะคะเหมือนเรามีชายหาดส่วนตัวที่เป็นแบบส่วนตัวจริงๆ แล้วก็เงียบสงบ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆอยู่หน้าบ้านของเราเลยนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ Soneva kiri
ใช่ครับ
บ้านหลังที่ 63 หลังใหญ่ที่สุดใน Soneva เลยนะคะ
ใช่ครับ
และจุดเด่นพิเศษของหลังนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นห้องอะไรคะพี่ปั๊ก
อันนี้เป็นห้อง guest แบบพิเศษ
guest 3
เราจะพาดู guest 3แบบพิเศษก่อนนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีที่อื่นค่ะหลังอื่นก็ไม่มีแบบนี้
เรามาดูกันครับนะครับจุดเด่นคือมี rose gold ด้วย
จุดเด่นของห้องนี้นะคะมี rose gold
มี rose gold ด้วย
นะคะบอกเลยว่านี่คือความใส่ใจของ
ใช่ครับ
โรสโกจริงๆนะคะ มีแบบนี้ทุกห้องเลย
ใช่ครับ
นี่จะมีนะคะมองเห็นทะเลอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีที่นั่งเล่นต่างๆใดๆนะคะ
ใช่ครับมีทีวี
นี่ก็คือทีวีเนาะทุกคนน่าจะรู้แหละ
ที่นี่เป็นเขาเรียกวิลล่า 63 นะครับ เป็นวิลล่าเดียวนะครับที่6 bedroom 6 ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับของ Soneva kiri และโรสโกจัดให้เราด้วยนะครับ
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นห้อง TV room นะคะ ก็เรียกได้ว่าจุกันได้กว่าแบบ 50 คนได้ไหม <laughs> เพราะว่าที่กว้างมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวมีระเบียงด้วยค่ะทุกคนวิวสวยมาก เป็นวิวทะเลนะคะ ไปดูกันค่ะ
ว้าวโอ้ สุดยอดเลย
ทุกคนแบบอยากจะเห็นมากๆเลยนะคะวิวตรงหน้าคือมันสวยมากเลย
เรียกว่า
นี่
พาโนรามาเลย
คือแบบเห็นแบบกว้างมาก
ใช่ครับ
สวยจริงๆ
ซึ่งเขาเคลมไปว่าตรงนี้คือวิวที่เห็นทะเลมากที่สุด
ใช่แล้วก็มีดวงอาทิตย์ที่ตกดินนะคะ
ดวงอาทิตย์ตกดินทุกที่ครับ
ไม่ใช่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
คือชมวิว ชมวิวจุดชมวิว
จุดชมวิวดวงอาทิตย์พระอาทิตย์ตกดิน
พระอาทิตย์ตกดินที่สวยมาก
ที่สวยมากนะคะตรงนี้
ที่นี่นะครับ แล้วนี่โอ้โหสระว่ายน้ำใหญ่มากเลย
อ้าวมีข้างล่างด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าค่ะว่าจะว้าวขนาดไหนนะคะ
ไป
ทัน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  มันฟินมากโอ้
โรสโกครับตรงนี้นะฮะ
โลโก้มีเตียงไว้ให้ด้วยเพิ่งเห็นทุกคนเห็นแล้วเหรอ
เขาปูไว้ให้เราสวยมากๆอย่าง
เห็นแล้วเหรอ อ้าว
คือเมื่อกี้ที่มานี่เห็นแต่ด้านหลังนะ แต่เนี้ยที่เห็น
อันนี้เพิ่งเห็นเลยทุกคนสวยมากค่ะ
ใช่เมื่อกี้มันคือเดินมาแล้วก็เดิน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 เล่นแต่ไม่ได้ดูละเอียดขนาดนี้
ก็แบบวิธีใช้อะไรต่างๆนะคะนี่เลยนะคะดีมากๆเลย
หมายถึงวิธีใช้ห้องอย่างนี้เหรอ
ใช่วิธีใช้วิธีแบบเหมือนกับป้องกันนู่นนี่นั่นนะคะ
คือไอ้ที่งงก็คือไอ้กล่องเนี้ยคืออะไรครับ เขาเอาไว้ไปเตียงทำไมต้องลองเปิดด้วยเหรอ
โอ้
โอ้ยทีวี
ย ทีวี
แบบไหนนี่
โอ้ my god
มายังไงนี่
แบบนี้เลยเหรอ
อ๋อเขาเอาทีวีไว้แบบนี้เลยเหรอแต่แน่นอนเรามาถึงที่นี่เราดูวิวดีกว่า
ใช่
ข้างนอกนะครับวิวที่หลังจากทีวีเมื่อกี้นะครับอย่างที่บอกพอเก็บทีวีแล้วไปดูตรงนี้ก่อนสวยกว่ามันมีสไลเดอร์ด้วยไปกันครับ
ใช่ไปเลย
ว้าว
นี่เลยมีสไลเดอร์ด้วยนะคะทุกคน
มีสไลเดอร์ด้วย ใช่มาถึงกันก็เนี่ยนั่งกันตรงนี้ชิลๆแบบนี้
ว้าว ว้า
ว้าว
วห้องทีวี ทุกคนมันสุดยอดมากๆเลย
มันอลังการมากๆ
คือมันแบบเห็น sea view overall มากๆแล้วก็แบบมีที่นั่งแบบว่ารวม Family เราได้เลยค่ะอันนี้ทีเด็ดทีเด็ดมากอันนี้บอกเลยนะคะ
อลังการขนาดไหน
ว้า
ว้าว
ว overall แล้วก็ sea view มาก
บรรยากาศสุดยอดมากๆนะครับ
อิ่มเอมจริงๆแค่ได้มารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยก็อยากจะไปโดดน้ำแล้วนะคะพร้อมมากๆเลยชุดว่ายน้ำ
ใช่อยากบอกทุกคนว่าทุกคนครับ ชีวิตแบบนี้
อืม
หาได้ง่ายก็จริงแต่
อือหือ
หาได้ดีและไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวกับโรสโกครับ
หลังจากรับ welcome drink นะคะ เราก็เลยมานิดนึงเราจะเจอห้องนี้นะคะ เป็นห้องลับที่หลายคนอาจจะชอบมากนะคะ ห้องนี้เดินเข้ามากลิ่นจะแบบฟุ้งมากแล้วเท้าก็จะเย็นหนาวไปหมดตอนนี้ก็คือหนาวมากเลยค่ะ และห้องนี้นะคะ เปิดทั้งวันจนถึง5ทุ่มซึ่งเป็นเวลาของโซเนว่าแต่ถ้าเป็นเวลาไทยก็คือช่วง4ทุ่มนั่นเองค่ะ กินกันเท่าไหร่ก็ได้และที่สำคัญคือฟรีนะคะ กินเท่าไหร่ก็ได้เอาไปกินที่ห้องที่ไหนก็ได้เลยหยิบเท่าไหร่ได้ไม่อั้น แต่แค่นี้คิดว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปชมสำหรับสายชีสนะคะ
ใช่
ไปดูกันห้องนี้ก็พิเศษและพรีเมียมมากเลยค่ะ สวรรค์ของคนรักชีสแบบเรานะคะนี่นะคะมันจะมีชีสแล้วก็จะมีพวกองุ่นนะคะผลไม้เพราะว่าชีสเนี่ยเขาจะมีความมันเนาะเค็มถ้ามันตัดกับผลไม้แบบนี้นะคะมันก็จะอร่อยมากค่ะเอาไปสักหนึ่งลูกก่อนตรงนี้ก็เป็นโซนของเนื้อนะคะก็จะมีเนื้อเยอะมากค่ะทั้งเป็ดหรือว่าปลาหรือว่าเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวแบบนี้นะคะเยอะมากๆตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อสดที่เป็นเนื้อสโมกแล้วก็เขาจะสไลด์มาให้แบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นขนมผลไม้นะคะ อร่อยมากเยอะมากหลายรสชาติมีพายแอปเปิลนะคะมีบลูเบอร์รี่นะคะโดนัทเต็มไปหมดนะคะตอนนี้ของกินเราเยอะมากเลยใช่ไหมคะคุณฟี
ใช่เดี๋ยวผมจะเอาช็อกโกแลตไปด้วย
แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะไปที่นี่เลยนะคะ Teapot ค่ะต้องบอกว่าเป็นจุดที่ Amazing ของที่นี่มากๆนะคะทางก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะคะจะมีแบบความลึกลับแล้วก็นี่เลยค่ะอยู่ติดกับชายทะเลจะได้ยินเสียงคลื่นซัดสาดตลอดเวลานะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนในป่าของเราซึ่งให้บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติที่เรียวมากสุดมากจริงๆค่ะที่นี่แน่นอนว่าวันนี้เราสองคนไม่ได้มาแค่เพียงคนเดียวชะแด นี่ค่ะเราพาครอบครัวมาด้วยนะคะพาคุณแม่แล้วก็คุณอานะคะมาเที่ยวด้วยนะคะวันนี้จะพามาจิบน้ำชานะคะบนที่สูงกันนะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเราแล้วก็ของแม่แล้วก็อาด้วยเหมือนกันค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาถามความรู้สึกนะคะ <laughs> ว่าอากับแม่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะลูกแต่ชอบสวยมาก
สวยมากเป็นครั้งแรกไหมคะแม่
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกอาเป็นยังไงบ้าง
ชิวๆค่ะ
ชิวๆสาย adventure นะคะและนี่เลยค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะเขาก็มี belt ให้เราต้องคาดก่อนขึ้นด้วยนะคะทุกคน
เข็มขัดสั้นอ่ะ
เดี๋ยวให้แม่กับอาคาดด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของเราทั้ง4คนค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ได้กลัวเลยแต่คาดเสร็จก่อนนะคะพร้อมมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นดูข้างบนกันค่ะข้างบนสูงไหมคะ
อุ้ยดูดิดูสิโอ้โหเห็นวิวเกาะหมดเลยอ่ะ ดีงาม
special มากนะคะทุกคนและนี่คือ Top View สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Top View ของเราเลยค่ะทุกคนค่ะเป็นการแบบว่ากินอาหารนะคะด้านบนนะคะที่น่าจะสูงที่สุดในชีวิตของออยแล้วแหละ
วิวดีที่สุดแล้ว
ใช่คือแอบใจสั่นแต่ก็คือความสวยของธรรมชาติมันกลบความกลัวความตื่นเต้นเราไปเลย สวยจริงสวยจริงเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าภาพที่ออกมาจะสวยขนาดไหนนะคะทุกคน
ที่ส่วนตัวที่ชอบความพิเศษของ Soneva kiri ที่นี่นะคะ คือเขามีครัวฮาลาลเตรียมไว้ให้สำหรับมุสลิมนะคะ ส่วนตัวพี่มาเองได้มาถึงวันแรกเนี่ยสอบถามกับทางเชฟนะคะ ก็พบว่ามีการแยกเครื่องไม้เครื่องมือภาชนะนะคะ ทุกอย่างเลย แล้วก็ตัววัตถุดิบที่นำมาทำนะคะ ก็เป็นฮาลาลทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ที่ประทับใจมากๆก็คือมีน้องที่เป็นพนักงานนะคะ เป็นพนักงานในห้องอาหารเนี่ยก็มีท่านหนึ่งที่เป็นมุสลิมก็คอยเดินมาดูแลว่าแบบเราทานอะไรได้ไหมต้องการตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นความประทับใจที่ ไม่เคยได้จากที่อื่นนะคะ แต่ว่าโรสโกให้เราตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ก็คือสรุปตอนนี้เราราดไปแล้วเครื่องเทศ 3 อย่างนะครับ ก็คือมีchaat masala มี cumin powder แล้วก็เป็นพริกนะครับผม ทีนี้เราจะเริ่มราดซอสนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราทานเมนูนี้ มีความเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็เผ็ดๆของเครื่องเทศนิดนึงแต่อร่อยจริงๆนะ จริงๆ ขออีกสักสองคำนะ ดีมากเลยค่ะ ส้มคือหวานมาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ South Beach นะคะ ซึ่งเป็น beach ที่เป็น beach หลักของ Soneva kiri และที่ทุกคนต้องมาค่ะ เพราะที่นี่มีกิจกรรมทางน้ำเยอะมากๆนะคะ ให้พวกเราได้สนุกสนานกัน มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมของที่นี่นะคะ เขาก็จะมี paddle board surfboard นะคะทุกคน ถ้าเราอยากจะเล่นนะคะ เราก็สามารถแจ้งเขาได้เลยค่ะ ก็จะมีstaff คอยดูแล ถ้าเราไม่ชำนาญนะคะ หรือว่าเล่นไม่เก่งเนี่ย ไม่ต้องกังวลเลย เขาก็จะมีคอยประกบเลยค่ะ ทุกคนสบายใจได้เลย นี่เลยค่ะ และกิจกรรมทางน้ำทุกชนิดนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ เพื่อความปลอดภัยก็คือต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งนะคะ
สวัสดีครับก็วันนี้เราอยู่ที่ South Beach Private Barbecue นะครับของ Rosegold ของเรานะครับเดี๋ยวภรรยาผมรออยู่นี่นะครับเนื่องจากท้องเจ็บ นะฮะเขาจับมาเป็น private สำหรับแก๊งโรสโกนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้างเชิญตรงนี้ครับ นอกจากอาหารนะครับจะพรีเมียมและสดใหม่ทุกๆวันแล้วนะครับ เรายังได้บรรยากาศที่ติดหาด exclusive สุดๆนะครับ ลองดูหาดตรงนี้เลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ The View นะคะกำลังจะมาดินเนอร์พร้อมพระอาทิตย์ตกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งเลยนะคะของ Soneva kiri นะคะ ที่เป็นที่ที่สวยมากๆเลยนะคะ นั่นเลยค่ะ มุมนั้นเลยค่ะ และสำหรับอาหารที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเชฟชาวต่างชาตินะคะ จะทำ fine dining ให้กับพวกเราทานกันค่ะ เดี๋ยวเราก็ดูนะคะว่าเมนูอะไรบ้างแต่เชื่อมากๆเลยค่ะ ว่ามันต้องพิเศษแล้วก็หรูเหมือนกับการที่โรสโกให้เราเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณ CEO Rose Gold นะคะ ที่ทำให้เกิดบรรยากาศดีๆ แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณ Soneva kiri ที่ทำให้มีบรรยากาศที่แสนพิเศษ แล้วก็จะจดจำตลอดไปนะคะ